ที่ทุกคนเข้ามา ไม่มีใครมีเงินเลยนะ น้องดาวก็ไม่มีเงิน พี่นกก็ไม่มีเงิน ทุกคนไม่มีเงินทั้งนั้น เรามาเจอกันเพราะว่าเราไม่มีเงินไม่ใช่หรอ จริงไหมคะ เรามาเจอกันเพราะเราลำบากไม่ใช่หรอ เราเป็นหนี้ไม่ใช่หรอ แต่อันเนี้ยที่มาเจอเนี่ยเหมือนเจอโอกาสอะทุกคน รู้ไหมว่าชีวิตของทิพย์อะ ค้นหาโอกาสมาตลอดระยะเวลา 26 ปี ที่ทิพย์อยากได้ตะเกียงวิเศษ ที่เป็นเจนนี่ออกมาแล้วเราอยากได้อะไรเราก็ขอกับเจนนี่ได้ เราอยากได้บ้านเราอยากปลดหนี้เราอยากได้รถเราอยากได้อะไรเราขอกับเจนนี่ได้ตอนสมัยเป็นเด็ก ทิพย์อยากได้แบบนั้น ทิพย์อยากมีชีวิตที่ดีเหมือนคนอื่นอะแต่ทำไม ไม่มีใครส่งโอกาสมาให้เลย ทิพย์ไหว้พระ ทิพย์สวดมนต์ ทิพย์อ้อนวอนทิพย์ไหว้พระตลอด ไปทำบุญวัดไหนทิพย์ก็ไหว้ ขอให้เจอโอกาส ขอให้ครอบครัวดีขึ้นขอให้ชีวิตตัวเองตอนนี้ดีขึ้นขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ แต่ไม่เจอเลยทิพย์ต้องอดทนอดทนแบบอดอดอยากอยากลูกอยากกินอะไรก็ไม่ได้กินพ่อกับแม่โทรมาขอเงินแล้วไม่มีเงินจะโอนให้อ่ะ26 ปีที่ทิพย์ใช้ชีวิตอยู่แบบนั้น จนทิพย์ได้มาเจอบอส ทิพย์ได้มาเจอโอกาส ทิพย์ได้มาเจอว่าคนที่บอกที่ชี้นำทางเราอะ จะไปทางซ้ายไปทางซ้ายสิไปทางขวาสิแล้วคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ตรงไปสิคุณถึงจะมีเงินปลดหนี้มันไม่มีใครมาบอกมาสอนทิพย์จนทิพย์ได้มาเจอระบบจากที่นี่คิดว่าทุกคนเก่งเหรอ ไม่มีใครเก่งแต่เขาเห็นโอกาสแล้วเขาตัดสินใจไปเรียนรู้ไปจดทำให้เขามีชีวิตแบบนี้ ทิพย์ถามพี่ๆหน่อยนะ ถ้าพี่เรียนรู้จากที่นี่1 ปี แล้วมันทำให้พี่ได้แบบพี่นกโอพี่โอเคไหมล่ะ ถ้าพี่เรียนรู้จากที่นี่1 ปีทำให้ได้แบบทิพย์อะพี่โอเคไหม เรียนรู้จากที่นี่1 ปีแล้วมันทำให้ได้ชีวิตเหมือนน้องดาวอะพี่ไม่ต้องไปทำงานประจำอีกเลยตลอดชีวิตไม่ต้องให้เขาเคกเขาสับเขาด่า พี่เห็นโอกาสตรงนี้ไหม ตอนที่ทิพย์มาทิพย์ก็ไม่มีเงินเหมือนกัน แต่ทิพย์ทำยังไงรู้ไหม แม่ทิพย์เก็บขยะทิพย์ไปยืมขยะแม่ค่ะ ไปยืมของเก่าแม่มาขาย มีอะไรที่ไม่ได้ใช้ทิพย์ไปขายหมด เพราะอะไร ถ้าทิพย์ไม่ตัดสินใจวันนั้น แล้วชีวิตของลูกของพ่อของแม่ทิพย์อะในอีก1 เดือนข้างหน้าจะกินจะอยู่อะไร ถ้าทิพย์ไม่สู้ตอนนั้นทิพย์ก็ต้องสู้กับชีวิตที่ทิพย์ต้องสู้กับเจ้าหนี้จ่ายดอกเข้าไปเรื่อย ทิพย์ก็ต้องสู้หาอยู่หากินเลี้ยงอยู่ครอบครัวทิพย์ไปตลอดชีวิตเหมือนเดิม แต่สู้แบบนั้นอะใช้ชีวิตแบบนั้นไปตลอดชีวิตนะ แต่ถ้ามาสู้กับดอกฤทธิ์อะได้ชีวิตใหม่ เลยนะทิพย์ก็ตัดสินใจ ทิพย์ไม่ลังเลไม่รอ ที่เป็นโอกาสที่จะสู้ ก็เรามันจนไงทุกคน เรามันจนเราเห็นโอกาสแล้วยังจะปฏิเสธมันอยู่หรอ เราไหว้พระขอพรทุกวัน เรายังจะปฏิเสธมันอยู่หรอ ในเมื่อเทวดาส่งมันมาให้แล้วอะโอกาสอะเราถึงได้มาเจอกันวันนี้ไง ถ้าปฏิเสธมันอีก ไม่มีใครช่วยทุกคนได้แล้วนะ เพราะว่าอะไรทุกคนมาดูนี่ ทุกคนมาดูนี่อ่ะมาดูนี่ ในขณะที่ทุกคนลังเลสงสัย คนโหลดแอปก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บริษัทเขาจ่ายกำไรไปตลอดเรื่อยๆเห็นไหม นี่คือกำไรที่บริษัทจ่ายไปเรื่อยๆทุกคน บริษัทเขาจ่ายออกไปเรื่อยๆ แต่ทำไมชีวิตที่ดีอ่ะมันไม่ใช่ของพี่ล่ะทำไมโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ย มันไม่ใช่ของพี่ทำไมเป็นต้องเป็นของพี่นกด้วยวะทำไมต้องเป็นแค่ของทิพย์ทำไมต้องเป็นแค่ของคนพม่าทำไมต้องเป็นแค่น้องหญิงดาวทำไมต้องเป็นเด็กคนพวกนี้อ่ะทำไมชีวิตที่ดีขึ้นมันไม่ใช่ของพี่วะ อยู่ที่เราเลือก เราอยากมีชีวิตแบบไหน เราเลือกได้ พี่จะเลือกอดทนกับสิ่งที่เป็นอยู่ หรือพี่จะมาสู้เอากับดอกฤทธิ์ไม่มีก็หาสิ